สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดพลังประชารัฐระทึก กกต.รับลูก สอบปมนายทุนผับจีน บริจาค 3 ล้านเข้าข่ายยุบพรรคหรือไม่ กกต.แจงให้นายทะเบียนพรรคการเมืองตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันที ปมนายทุนผับจีนบริจาคเงิน 3 ล้าน ให้พรรคพลังประชารัฐเป็นเหตุถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่ 28 ตุลาคม 2565 แหล่งข่าวระดับสูงจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงกรณีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรม ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ยอมรับว่านายชัยณัฐ กรชยานันท์ นายทุนจีนที่ได้รับสัญชาติไทย เชื่อมโยงกับผับคนจีน ย่านยานนาวา ที่ถูกตำรวจบุกทลายปาร์ตี้ยาเสพติด พบมีชื่อบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท เมื่อปี 2564 ว่าตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริง และพยานหลักฐาน พ.ศ. 2564 ข้อ 4 กำหนดให้เมื่อมีผู้ร้องหรือข้อเท็จจริงปรากฏต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองว่ามีพรรคใดกระทำการอันเป็นเหตุให้ยุบพรรค ทางนายทะเบียนพรรคการเมืองสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทันที ดังนั้นกรณีนี้นายทะเบียนพรรคการเมืองหรือเลขาธิการกกต.จะดำเนินการตรวจสอบและรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานก่อน หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดอันเป็นเหตุให้ยุบพรรค นายทะเบียนพรรคการเมืองก็จะเสนอความเห็นต่อกกต.เพื่อพิจารณาต่อไป ความคืบหน้าล่าสุด ประยุทธ์เมินชูวิทย์เตรียมแฉนักการเมืองใหญ่ เอี่ยวผับจีนศูนย์เหรียญมั่วยา เมื่อเวลา 15:27 ตุลาคม 2565 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ 10/2565 โดยเมื่อผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาเปิดเผยถึงกรณีกลุ่มนายทุนธุรกิจชาวจีนสีเทาเปิดสถานบันเทิงมั่วสุมยาเสพติดในรูปแบบของผับศูนย์เหรียญโดยมีการเชื่อมโยงกับเจ้าพ่อเมืองหลวงอย่างนักการเมืองใหญ่คุ้มครอง และจะส่งข้อมูลให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยนายกรัฐมนตรีได้เพียงแต่พยักหน้ารับเท่านั้นและเดินทางกลับในทันที ความคืบหน้าล่าสุดนิพิษชี้สอดถึงขั้นยุบพรรคปมเจ้าของผับเฉาบริจาคพลังประชารัฐ3 ล้านจี้นายกตอบ 27 ตุลาคม 2565 นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย หรือสอท.และประธานภาคใต้ โพสต์ข้อความถึงกรณีที่เจ้าของผับดัง แปลงสัญชาติไทย บริจาคเงิน 3 ล้านบาท ให้กับพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่า แปลงสัญชาติแล้วบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง สมศักดิ์เทพสุทินยอมรับว่านายชัยณัฐเจ้าของผับดัง ย่านยานาวาที่มีคนจีน 100 กว่าคนเข้าไปมั่วสุมเสพยาเสพติด บริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท ที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรับว่าเจ้าของผับบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท เป็นเรื่องจริง ผมตกใจเพราะ 1 นายชัยณัฐ เป็นคนสัญชาติจีน ทราบตามข่าวต่อมาอีกว่าได้ขอแปลงสัญชาติจนได้สัญชาติไทย และน่าจะได้สัญชาติไทยตามพรบสัญชาติม.12 2. ปัญหามีต่อไปอีกว่าขณะบริจาคนายชัยณัฐสละสัญชาติจีนแล้วหรือยัง เพราะตามพรบ เพราะหากยังถือสองสัญชาติแล้วมาบริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองสุ่มเสี่ยงต่อการเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมืองที่รับบริจาคจะมีความผิดมาตรา 74 อันอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้ตามมาตรา 92 3. ต้องดูว่าผับของนายชัยณัฐ จัดตั้งเป็นนิติบุคคลชื่ออะไร มีใครถือหุ้น สัดส่วนเป็นเช่นไร มีนอมินีถือหุ้นแทนต่างด้าวหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น ต้องดูลึกไปอีกว่าเงิน 3 ล้านบาทของนายชัยณัฐเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินที่ถอนมาจากนิติบุคคลที่มีนอมินีเป็นผู้ถือหุ้น เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น นิติบุคคลที่เปิดผับก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลต่างด้าวนั่นเอง บริจาคเงินก็ผิดตามมาตรา 74 วงเล็บ 2 ยุบพรรคได้ 4. พฤติกรรมของนายชัยณัฐเข้าข่ายถูกเพิกถอนสัญชาติตามมาตรา 19 แล้ว เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐต้องตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้อนุญาตให้แปลงสัญชาติต้องตอบ สุดท้ายกกต.ต้องตอบ แต่ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเราจะเชื่อถือใครได้บ้าง เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ขอสื่ออย่าขยายปมเคร้อยล้าน บุกป่วนที่ประชุมเอเปก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งฝ่ายความมั่นคงเตรียมพร้อมรปภ.ประชุมเอเปกขอร้องคนไทยทำบ้านเมืองปลอดภัยอย่าสร้างปัญหาขอสื่อไม่ขยายปมเคร้อยล้านบุกป่วนขู่มีระเบิดสถานที่จัดประชุมเอเปก 26 ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่ 4/2565 ว่าในที่ประชุมได้เน้นย้ำในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยการประชุมเอเปกและขอทุกฝ่ายช่วยทำบ้านเมืองให้ปลอดภัย อย่าสร้างปัญหาอะไรให้เกิดขึ้น วันนี้ เป็นย่างก้าวที่สำคัญของประเทศไทยในการได้รับการยอมรับ จากต่างประเทศในเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นผลที่ได้รับจากการประชุมในครั้งนี้ ขอร้องอีกครั้งขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลประเทศของเราให้ปลอดภัยอย่าสร้างสถานการณ์ที่มีผลกระทบมันจะทำให้ทุกอย่างถอยหลังกลับไปไม่รู้อีกเท่าไหร่ผมน่ะไม่อยากให้เกิดขึ้นขอร้องขอความร่วมมือจากทุกคน มีข่าวสารอะไรชี้แจงก็แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทราบพลเอกประยุทธ์กล่าวเมื่อถามว่าแสดงว่าขณะนี้มีการข่าวรายงานเข้ามาใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวปฏิเสธว่า ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการเตรียมการและเตรียมความพร้อมวางแผนรักษาความสงบความปลอดภัยยังไม่มีอะไรทั้งนั้น เมื่อถามว่าจากเหตุการณ์นายคเนศ พิษณุเทพหรือเคร้อยล้าน บุกเข้าล็อกคอธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมขู่ว่ามีระเบิดในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 จัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดประชุมเอเปกเข้าข่ายเป็นการก่อการร้ายหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของตำรวจขออย่าขยายอะไร ที่เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งก็แล้วกันขอร้องสื่อเท่านั้น พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสมช.กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการให้มีการจัดการประชุมเอเปกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ใดๆซึ่งได้ให้ความสำคัญกับมาตรการการป้องกันไม่ประมาทในทุกมิติโดยขอความร่วมมือกับภาคประชาชนในการแจ้งเบาะแสและเน้นย้ำการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่จะนำไปสู่การสร้างความเสียหายให้กับประเทศ เพื่อให้ผู้นำที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเอเปกนั้นเกิดความสบายใจและยืนยันขณะนี้ ยังไม่มีการข่าวรายงานว่าจะมีกลุ่มที่เป็นคู่ขัดแย้งระหว่างประเทศแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในช่วงการประชุมเอเปกรวมไปถึงได้มีผลการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจากทุกประเทศอยู่ตลอดแต่เรานั้นต้องไม่ประมาท